โห <laughs> น้ำขึ้น ตรงที่เป็น ลานลงไปลอยกระทงนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้ว น้ำขึ้น เดี๋ยวต้องน่าจะมาปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ ร้านค้าขายก็มาตั้ง เตรียมพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราเดินดูบรรยากาศกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ก็ร้านค้าจะมาขายกันเยอะนะครับ ก็จะเต็มทุกร้านเลย นะครับ พรุ่งนี้ก็คาดว่าคนจะเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นซุ้มเหมือนเดิมนะครับ ซุ้ม มาถ่ายรูปสวยๆชิวๆนะครับ
ครับ ใกล้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกทุกท่านครับ ความปรารถนาดีและห่วงใย
เดี๋ยวเราจะเดินไป
เทศบาลเมืองบ้านโป่งขอบคุณมากครับ
จนสุดข้างหลังศาลาประชาคมนะครับ ตรงนู้นก็น่าจะมี ร้าน ค้าขายเยอะนะครับ ขนมเค้ก เอ่อ ผมยังไม่เห็นนะครับ นะครับ ใครคิดถึงบ้านโป่งจากบ้านไปไกลก็ฝากดูบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่ เอ่อ มาตั้งอีกโซนหนึ่งนะครับ อยู่หน้าศาลาประชาคม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงโซนข้างหน้าตรงนู้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินทีละฝั่ง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับ อ๋อ ตอนนี้มีธนาคารออมสินมาเปิดด้วยนะครับ
สมัครแอปพลิเคชันกับทางธนาคารนะคะ วันนี้เราก็มีมาบริการให้ถึงที่เช่นกันค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ
ก็อากาศไม่ร้อนนะครับ ถือว่า เย็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงเอ่อ ทางลงลอยกระทงตรงหน้าศาลาประชาคมอีกจุดหนึ่งนะครับก็คาดว่าน่าจะ น้ำท่วมไปแล้วครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงมา จัดใหม่นะครับ โอ้อันนี้ไม่ท่วมครับอันนี้ลงได้ครับผม แสดงว่าตรงเมื่อกี้น่าจะ ทำเตี้ยกว่าทางนี้นะครับทางนี้สามารถลอยได้ปกติครับผม ทางหน้าศาลาประชาคมนะครับ บรรยากาศถือว่าโอเคเลยครับผม พรุ่งนี้ใครที่จะมาก็ อย่าลืมแมสนะครับแล้วก็พยายามเดินให้ห่างๆกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นของกินแล้วก็เป็นเอ่อพวกเอ่อเขาเรียกอะไรของจิปาถะนะครับ มีพวกเอ่อ อะไรกิ๊บผมเสื้อผ้าหน้าผมแล้วตอนนี้ก็จะมีของนิดหน่อยนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเดินมาสุดตรง หลังศาลาประชาคมแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็มีกระทงขายด้วยนะครับ อ่านี่เป็นทางลงนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินกลับอีกทางหนึ่งนะครับผม นี่ก็มีรถเข้าออกตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับเวลามาเดินแถวนี้นะครับ เหรอ อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้านะครับผม มีต้นไม้ด้วยนะครับ รองเท้าก็มีครับผม ตอนนี้ก็มีร้านข้าวมันไก่ครับผม ภาพบรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ออมสินอ่าน่าจะย้ายจุดนะครับ ไปอยู่โซนข้างในด้านหลังนู้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของกินอีกจุดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดิน ทางซ้ายนะครับของกินยาวๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหน้าศาล เจ้าแม่บ้านโป่งนะครับ ข้าวโพดคั่วหนึ่งถุงแล้วครับโอนตังมาเลยครับ ไม่ได้พกตังมาครับ โอ้ตัวนี้มีมุ้งด้วยนะครับก็ เป็นของที่มาขายทั่วไปนะครับ ก็วันนี้ถือว่าคนเอ่อก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้คาดว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าใครจะมาพรุ่งนี้ก็ อย่าลืมแมสแอลกอฮอล์นะครับ ฝากฝากชมบรรยากาศเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะสุดซอยตรงนู้นแล้ว ก็มีร้าน ขายของกินเยอะมากนะครับ หลากหลาย ใครสนใจตรงไหนก็ มาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ อ่าตอนนี้เป็นโซนศิลปะนะครับ สามารถมาระบายสีกันได้ นะครับ มีตุ๊กตาหลากหลายเลย อันนี้เป็นโซนปาลูกโป่งเหมือนเดิมนะครับ ใครมีฝีมือแม่นๆก็มาลองกันได้ แล้วก็มีเอ่อให้ปาให้เข้าเลขศูนย์นะครับ ถ้าแค่ โดนเลขศูนย์ก็รับรางวัลไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีประมาณสามล้านนะครับ อันนี้เป็น จับเบอร์ครับผม โอ้โห ของของรางวัลก็เยอะนะครับ ส่วนนี้วัดความแม่นครับ ยิงปืน นะครับ แล้วก็อันนี้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของโซนเดินตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นทางลงฝั่ง เอ่อ โซนทางไกลสุดเลยของ เส้นเลียบแม่น้ำนะครับ ก็ สามารถลงไปลอยได้นะครับ น้ำไม่ขึ้นมาท่วม <laughs> นะครับ ยังไงก็ฝากไว้กับ เทศกาลลอยกระทงนะครับ ยังไงถ้าพรุ่งนี้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันนะครับ กับบ้านโป่งจ๋านะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ยังไงวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย